สวัสดีครับ กลับมากับรายการ Beauty Hero นะครับ วันนี้อยู่กับ Mornoopond นะครับ เป็น อี พี ที่ สอง แล้วเกี่ยวกับอัปเดตเทรนด์ความงามนะครับ ทั้งเรื่องของสกินแคร์ความสวยความงามหรือหัตถการทุกอย่างเนี่ยเรารวมครบจบไว้ในรายการนี้แล้วนะครับ
Beauty Hero.
นี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนะครับ ซึ่งก็คือน้องแพรวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้น้องแพรวแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะครับ ใครๆอาจจะเคยเห็นหน้าน้องแพรวมาเยอะมากนะครับ เพราะดังมากเลย และก็สวยมากๆด้วยนะครับ น้องแพรวแนะนำตัวให้พี่ๆฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะแพลวนะคะก็ตอนนี้ก็ทำเป็นธุรกิจออนไลน์ค่ะก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบว่าทำเพจ Beauty Blogger ด้วยใช่ค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่าว่าวันนี้พี่อยากจะรู้เรื่องของรีวิวหัตถการปี สองพันยี่สิบสี่ ที่น้องแพรวทำในปีนี้มีอะไรบ้างเล่าให้พี่ฟังได้ไหมครับ
จริงๆพอเหมือนเราเริ่มอายุแบบก้าวเข้าเลขสามอะคุณหมอเรารู้สึกว่าก่อนหน้าเนี้ยสมัยที่แบบยี่สิบกว่าๆอะไรที่แพล concern มากๆคือแพลเป็นคนที่มีแก้ม
อืม
คือแก้มเยอะคือแก้มเยอะมาตั้งแต่ช่วงสมัยเด็กๆแล้วแบบคนแก้มป่องมาตลอดแล้วรู้สึกว่าพอเริ่มอายุมากขึ้นอะตอนที่แบบเหมือนยี่สิบต้นๆเนี่ยเราก็จะเริ่มทำนี่ก่อน fat
เมโสแฟต
ใช่ เมโสแฟต แต่พอเราพออายุเท่านี้เหมือนเราเริ่มทำงานมี budget ขึ้นเราก็จะได้รู้สึกถึงก็จะรู้จักเรื่องแบบการทำ Thermage หรือแบบอะที่เป็นเครื่องที่ช่วยทำให้แก้มหาย
อืม
อันเนี้ยจริงๆเราก็รู้สึกว่าพอมาทำอะความแตกต่างจากตอนที่เราทำ fat อยากให้คุณแบบคุยเรื่อง fat หนูว่าแบบว่าตอนที่ทำ fat ตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าแก้มอะมันตอบลงตอนเด็กๆอะแต่พออายุมากขึ้นนะพอแก้มมันลดลงอะหน้ามันเริ่มแบบเหมือนห้อย
อืม
ในการฉีด เมโสแฟต
อือฮึ
เมื่อตอนนั้นเออก็อยากคือจริงๆก็อยากรู้ว่าแบบ
ครับ
fat อะ การฉีดแล้วอะค่ะมันทำให้แบบหน้าห้อยจริงไหมในคนที่แบบเริ่มมีอายุ
อืม หมายถึงว่าน้องแพรวเคยฉีดเมโสแฟตมาตอนเด็กๆ
ใช
ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเออผลลัพธ์มันก็โอเคสำหรับเรารู้สึกว่าเออมันก็ช่วยในเรื่องของแก้มได้ดีกรอบหน้าแก้มดูเล็กลงแต่ว่าพอเราเริ่มศึกษามากขึ้นเนี่ยทำไมถึงไปเปิดใจ
่
เครื่องหลังจากแฟตเลยล่ะ
คือพอรู้สึกว่า fat เริ่มไม่ลง
อ่ารู้สึกว่าเริ่มมีไม่เห็นผลอะไร
ใช่รู้สึกว่าแก้มของหน้าไม่เท่ากันคือเรามีปัญหาแก้มเยอะอยู่แล้วพอไปฉีด
ครับ
fat แก้มลดลดจริงแต่ว่ารู้สึกว่าหน้ามันมีความแบบไม่ firm ไม่เท่ากันก็เลยแบบไปศึกษาจริงๆเครื่องที่เริ่มมาศึกษาคือเมื่อปีนี้ปีที่แล้วเองค่ะที่ทำได้ได้ลองทำนะคะเพราะว่าราคาของเครื่องที่หลากหลายอ่ะค่อนข้างที่จะมีราคาสูงในการทำแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยพอพอได้ลองทำปุ๊บอะความรู้สึกมันจะไม่ใช่แบบหุยลดแบบ
อืม
fat เลยแบบฉีดปุ๊บแล้วแบบ
อืม
สองสาม วันรู้สึกแก้มยุบแต่เหมือนเหมือนแบบว่ามันค่อยๆทำให้มันดูกระชับขึ้นอันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้สึกกับเครื่องก็เลยมีความแบบสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าคนที่แบบ
อืม
อยากจะเริ่มแบบหน้าวีอะทุกคนก็คงอยากหน้าวีแบบสาวเกาหลีอะไรเงี้ยเราควรจะทำ
อืม
fat มาก่อนอย่างแพรเนี่ยก็เสียเงินกับ fat มาจริงๆเสียมาเยอะมาก
เยอะนะ อืม
เยอะมากแล้วทำแล้วจริงๆ fat ก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยก็ไม่รู้ว่าเราควรทำ fat หรือเรามาควรทำเครื่องเพื่อให้หน้าวีดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆพี่มองว่าจุดประสงค์ของคนที่แบบพวก เมโสแฟต อะเนาะก็คือหนูต้องการแบบหน้าเล็กหน้าวีต้องการลดเฉพาะจุดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคนวัยรุ่นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องงบประมาณเนี่ยยังไงเขาก็ไปเริ่มเป็นตัว เมโสแฟต อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ไขมันมันแตกตัวออกมาแล้วก็ร่างกายเราก็จะค่อยๆสลายไปเองแต่น้องแพรก็จะสังเกืตเห็นได้เลยว่าตอนฉีด
อ ม
เมโสแฟต เนี่ยพี่เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยยุบแต่ก็เหี่ยว
ค่ะ
ยุบแต่ก็ไม่เท่ากัน บวมแล้วก็บวมนาน
อาใช่
เจอไหมเจอประเด็นนี้ไหม
เจอแล้วรู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือมันคือเราเป็นคนแบบผิวแบบ
ใช่ไหม
sensitive ง่ายแล้วพอแบบแบบปุ๊บเข้าไปบางทีเนาะมันก็มีความแบบม่วง แล้วม่วงนานม่วงจนเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราต้องการแบบอีกวันหนึ่งเราต้องไปทำงานเลยเมื่อก่อนเด็กๆเราอาจจะแค่แบบว่าโอเคไปมหาลัยก็ไม่เป็นไรใส่แมสแต่พอแบบมาทำงานแล้ววันนี้สมมติวันนี้ที่อีกสองสามวันเราต้องไปทำงานต้องไปเจอใครแล้วแบบเห็นเป็นรอยม่วงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีความแบบ concern ก็เลยเริ่มมาศึกษาเรื่องเครื่องเหมือนกันในในปีนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ครับ อืม
ใช่ก็เลยแบบ เฮ้ยแล้วถ้าสมมติคนที่แบบอยากเริ่มควรจะอาจจะต้องเลือกว่าเราควรจะทำแบบไหนหรือ budget ด้วยไหมคะ
อืมจริงๆพี่ว่าถ้ามันจะมีอยู่สองกลุ่มก็คือคนที่เริ่มจาก the best version ก็คืออะไรดีที่สุดพี่ขอเริ่มด้วยอันนั้น
อา
อ่ากับอีกอันนึงเลือกเพราะว่า budget
อืม
เพราะว่าพี่เจอสองกลุ่มเนี้ยคือเป็นคนไข้มาอยู่ละที่เราดูแลเนาะแต่ทีนี้เราก็ต้องดูก่อนว่า ต้องการจุดประสงค์อะไรถ้าต้องการแบบแก้มเหนียงให้มันมีขนาดที่เล็กลงเนี่ยทั้งสองกลุ่มทั้ง เมโสแฟต กับตัวเครื่องเนี่ยมันก็ตอบโจทย์อยู่แล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ในเรื่องของแบบหน้าวีหน้ากระชับเนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างมาแรงเนาะแต่เท่าที่พี่ดูเนี่ยถ้าไม่ได้ติดเรื่องงบอะไรอ่ะพี่ก็อยากจะให้ไปดูในเรื่องของเครื่อง
อ๋อ ค่ะ
มากกว่าเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องเครื่องแล้วก็มีการใช้งานเครื่องเนี่ยหลากหลายยี่ห้อแต่เราอาจจะไม่ได้ยึดยี่ห้อเป็นหลัก ถูกไหมครับแบบที่แบบแบบเคยทำยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มา
อืม
เมโสแฟต ยี่ห้อนู้นเครื่องยี่ห้อนี้คือเครื่องแต่ละอย่างเนี่ยมันมีจุดดีกับจุดด้อยไม่เหมือนกันเนาะแต่ส่วนใหญ่เครื่องที่น้องแพรวทำมาเกี่ยวกับเรื่องของอ่ากระชับผิวลดไขมันบางจุดเนี่ยน้องแพรวทำเครื่องรุ่นไหนมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ เอ่อทำ Origio กับทำ
อืม
Thermage ถ้าถ้าที่ศึกษามานะเรื่องแบบแก้มคือเราอะพอแบบพอเครื่องมันเยอะก่อนหน้านี้มันอาจจะมีไม่กี่ตัวจริงๆก่อนหน้านี้คือรู้สึกเลยก็คือ
อืมอืม ครับ
Thermage เอ่อ
อืม
ไฮฟู่อะไรอย่างงี้เนาะเมื่อก่อนก่อนหน้านี้แต่ปีเนี้ยอะถ้าเป็นเรื่องลดแก้มเนี่ยเขาจะบอกว่ามี Thermage กับ Origio เฮ้ยอันนี้อยากรู้มาก
อืม
แล้วแบบแพลก็เห็นช่วงนี้คนทำ Origio กันเยอะอ่ะ
อ่า
อ้าวแต่ Origio เนี่ยราคาแบบเอ้ยทำไมมัน drop กว่า Thermage แล้วทำไม Thermage เจ็บกว่า Origio ไม่เจ็บแล้วผลลัพธ์มันต่างกันยังไง
อ่าทางทางที่แบบน้องแพรวเคยเป็นคนทำมาสองเครื่องเลยเนาะเราก็จะรู้ว่าโอเคมันก็
ใช่ค่ะ
work ผลลัพธ์โอเคทั้งคู่แหละแต่ว่าเออทำไม Thermage เจ็บกว่าแล้วก็ Oligio เนี่ยมันเจ็บน้อยกว่านะทำเร็วกว่าด้วยแล้วหนูก็ save งบกว่าอ่ะหนูจะเลือกอันไหนดีทำไมคนต้องไปจ่ายแพงเนาะพี่ว่าหนึ่งเลยเนี่ยอาจจะต้องดูที่ตัวเครื่องก่อนเพราะมาตรฐานแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อา
เช่นเหมือนเครื่องนึงผ่านอย.ไทยอเมริกาเกาหลีอีกเครื่องนึงมีแค่อย.ไทยกับเกาหลีแปลว่ามาตรฐานที่เหนือกว่านั้นเนี่ยมันจะต้องมีแบบการวิจัยหรือว่าแบบ support ค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นในเรื่องของราคาที่พี่ว่าแตกต่างกันแล้วก็เทคโนโลยีแต่ละเครื่องเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปแต่พื้นฐานเลยนะเท่าที่พี่เข้าใจแล้วก็รู้มาเลยมาจากการใช้งานจริงเนาะทั้งสองอย่างเนี่ยเป็น
อา
monopolar เอ แปลว่ามันจะเป็นคลื่นความร้อน
อะฮะ
อาร์ เอฟ ก็คือ radio frequency ก็คือเป็นคลื่นความร้อนแปลว่าความร้อนสามารถทำอะไรสลายไขมันได้สามารถยุบไขมันได้เหมือนเราไปนวดหน้าด้วยความร้อนรู้สึกว่าหน้าเล็กลงไหม
อืม อา
หรือเข้า steam เข้า steam ออกไปหน้าซะหน้าหน้าเล็กลงไหมเล็กเพราะว่าแบบความร้อนนะมันจะไปทำให้น้ำระเหยออกจากผิวและถ้าร้อนมากๆเลยนะร้อนแบบ
อืม
หกสิบถึงเก้าสิบ องศาคือร้อนจี๋เลยอะ ไขมันมันก็ฝ่อไปเป็นเรื่องปกติอันนี้คือหลักการที่เขาเอามาทำในเครื่องที่น้องแพรวใช้จะไม่เหมือนเมโสแฟตที่ฉีดมาเลยนะเพราะอันนั้นเนี่ยมันเป็นตัวยาทำให้ไขมันมันเหลวมันนิ่มแล้วก็สลายไปแต่เนี้ยมันคือความร้อนแปลว่าความร้อนเนี่ยไขมันมันจะค่อยๆหดตัวแต่ยัง
ค่ะ อ๋อ อืม
firm อยู่หด firm หด firm หนูก็จะได้เรื่องของหน้า V หน้าเล็กและก็ผิว firm ไปด้วยถ้าถามเทียบกันสองเครื่อง
อ๋อ
ระหว่างตัว Thermage กับ Oligio พี่ว่าแล้วแต่คนชอบค่าย Thermage เนี่ยไปสายอเมริกาเลยยุโรปื
อ ม
แบบนั้นเลยนะครับเขาก็มีมานานแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆ Oligio เนี่ยเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าแล้วก็เป็นเทคโนโลยีจากฝ่ายเกาหลีเลยทำให้ราคาและหลายๆอย่างมันมีการพัฒนาที่ดีขึ้น
อ
แต่ถ้าจะเทียืบกันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยพี่ว่าเทียบยากให้อยู่ที่ผลลัพธ์ว่าเราทำและชอบเครื่องไหนเนี่ยก็เลือกเครื่องนั้นส่วนตัวถ้าคนอายุเยอะๆเนี่ยบางคนเขาชอบ
ม
Thermage เพราะเขารู้สึกว่ามันอยู่ได้นาน
อืม
อายุน้อยเนี่ยเขาชอบ Oligio เพราะว่าเข้าถึงง่ายแล้วก็ทำไวเจ็บน้อย
เจ็บน้อยจริงๆ Oligio แต่เคยทำ
อืม
Thermage แล้วรู้สึกแบบ อันนี้ต้องแบบว่าพูดแบบว่า fact เลยเพราะว่ามันมันร้อนมาก
อืม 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 มันร้อนผิวใช่ไหม
มัน มันร้อนผิวแต่ว่าทำมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเออแก้มมันก็
อืม
firm ขึ้นจริงๆแล้วแบบแบบเหมือนหน้ามันแบบหุบลงเงี้ยเหมือนเราหุบลงเออเราแต่ว่าพอมันพอตอนแรกอะก็ไม่ได้เอนใจจะไป
อืม ใช่ไหม อืม
Oligio อะไรแต่พอแบบได้ลอง Oligio อะเราก็รู้สึกว่าอ้าวทำไมผลลัพธ์เหมือนกัน แต่ทำไมเจ็บน้อยกว่ามากอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าคลื่นความร้อนที่อย่างที่คุณหมอบอกใช่ไหมคะ
อืม อืม ใช่พี่ว่ามันแบบมันมีการแบบพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาแต่ถ้าถามว่าเทียบกันมันก็ยากเพราะว่า Thermage เนี่ยมันทำจำนวนช็อตที่เยอะความร้อนมันอาจจะสูงพี่ว่าเก้าร้อยแน่ที่น้องแพรวทำถูกไหม
อืม ใช่
ทั่วหน้าเดี๋ยวยิงยกคิ้วเดี๋ยวยกแก้มเดี๋ยวกรอบนะคือมันทำจำนวนช็อตค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับ Oligio เนี่ยบางคนก็สามร้อย
อ๋อ
หกร้อยคือปริมาณมันต่างกันเกือบเท่านึงอาจจะทำให้ความเจ็บมันแตกต่างกันด้วย
อันนี้อยากรู้เลยว่าถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรทำคือเวลาเราไปคลินิกเนี่ยเขาก็จะแบบว่าโอเคมีราคาแบบสามร้อย
อืม
หกร้อย เก้าร้อยอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วอะเราจะรู้ได้ด้วยตัวเองได้ไหมคะว่าเราควรทำกี่ช็อต
ต้อง อืม จริงๆเนี่ยมันมันมี guideline อยู่ก็คือหมายถึงว่ามันมีคำแนะนำเบื้องต้นว่าอายุเท่านี้อยากจะทำบริเวณเนี้ยควรทำกี่ช็อตกี่ลายแต่ส่วนใหญ่ทั่วๆไปถ้าเวลาหนูเข้าไปที่คลินิกความงามเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานอยู่ละ
อ๋อ ค่ะ
ว่าคุณหมอจะแนะนำเท่านี้เท่านี้มันขึ้นอยู่กับงบประมาณเราด้วยขึ้นอยู่กับว่าปัญหาเราเยอะไหมและขึ้นอยู่กับเครื่องที่เราใช้ยิ่งเครื่องดีมากๆเนี่ยพี่ว่าปริมาณจำนวนช็อตหรือจำนวนสิ่งที่เราใช้ไปในเครื่องเนี่ยมันก็จะน้อยลงแล้วแต่ตัวเครื่องนั้นมาตรฐาน
อืม
ถ้าถามพี่พี่ก็มองว่าถ้าเน้นเฉพาะจุดเช่นแบบแก้มเหนียงอาจจะแค่แบบสามร้อย
อา
สี่ร้อยช็อตก็อาจจะเพียงพอแต่หนูทำทั่วหน้าใช่ไหมล่ะหมอก็จะเน้นตรงนี้เดี๋ยวก็เน้นตรงหน้าผากเดี๋ยวก็ขมับมันก็เลยทำให้มันเยอะขึ้น
อื ม อา อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามาด้วย
ใช่
บัดเจต ที่ไม่ถึง แล้วเราอยากจะลองทำก่อนในแบบปริมาณที่น้อยกว่าที่เราควรจะทำ
อืม อืม
แบบเนี้ยมัน เราควรจะแบบ โอเค ไปเก็บเงินให้มันแบบทำเลยทีเดียวก่อนหรือว่าเราควรจะเริ่มทำก่อนอา
อืม อืม ทยอยทำ ถ้าถามพี่อ่ะพี่ว่าถ้ามีเงินถึงที่แบบพอทำได้ให้ไปทำก่อนเพราะว่าอะไรเราแก่ขึ้นทุกวันพอแก่ขึ้นืเสร็จเนี่ยการที่เราปล่อยความแก่ไปเรื่อยๆปัญหามันจะหนักลงเรื่อยๆแปลว่าจากเดิมที่เราเราควรจะใช้สักสามร้อยช็อตสามร้อยเอ่อสามร้อยลายตอนถึงอีกห้าปีเนี่ยอาจจะต้องใช้แบบหกร้อยหรือว่าพันลาย
อ ม อา
ถ้าเทียบกับตอนนี้เราใช้ทีละสามร้อยมีงบแค่สามร้อยทำสามร้อยอาจจะสามร้อยไปเรื่อยๆแล้วถึงตอนนั้นอาจจะเหลือแค่ห้าร้อย
อา เหมือนเวลาเราไปทำอะ
อืม
คุณหมอเขาชอบพูดว่า ถ้าเราแบบเรา เราเริ่มทำเครื่องที่แบบว่าเป็นหัตถการไวอะ
อ่า ครับ
มันจะช่วยทำให้แบบว่าเราในอนาคตอะมันเหมือนความหย่อนคล้อยมันจะไม่มากถึงขนาดนั้น
อืม อืม
อย่างเช่น เราอายุแบบ ห้าสิบ อย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะแบบว่าหย่อนมาก ๆ แต่สมมุติเรา maintain มาตั้งแต่อายุแบบสามสิบ
อืม อืม
ในการทำเครื่องมาเรื่อย
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้หน้าเราอาจจะไม่หย่อนมากถึงขนาดนั้นจริงไหมคะคุณหม
อันนี้จริงเพราะว่าการที่เรา
อ? อา
maintain ด้วยเครื่องเนี่ยเหมือนหนูทาครีมทุกวันน่ะคนที่ทาครีมทุกวันเนี่ยเช่นกันแดดอะเนาะมันก็จะทำให้เขาป้องกันการเป็นฝ้าได้อันนี้ก็เหมือนกันทำเครื่องเป็นประจำทุกๆหนึ่งปีเนี่ยก็จะป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อ๋อ
อ่าความหย่อนคล้อยริ้วรอยหรือร่องลึกเนี่ยตัวเครื่องมันจะป้องกันได้ถ้าทำในแบบเครื่องที่ได้มาตรฐานแล้วก็ในระดับที่เราเห็นผลลัพธ์ที่โอเค
อา มันก็เหมือนแบบเป็นการดูแลตัวเองก่อนที่มันจะเกิดมาก ๆ เหมือนเรา maintain หน้าไปเรื่อย
อืม
ๆ
ถูกต้อง ถ้าอย่างของน้องแพรคือเน้นแบบเออลดแก้มลดเหนียงอะไรพี่ก็มองว่าถ้างบไหวอ่ะพี่ก็แนะนำให้คนไข้แบบไปเครื่องเลยนะ
อา อา
ไม่ค่อยมาพวกพวกกลุ่ม เมโสแฟต เท่าไหร่เพราะมันเป็นผลลัพธ์ในระยะสั้นเนาะแต่ว่างบประมาณมันก็จะเบาลงไปแบบเยอะเลยอ่ะแต่ถ้าพอไหวเนี่ยก็คือไปเครื่องมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของพื้นฐานผิวที่ดีขึ้นด้วยก็น่าจะเหมาะสำหรับประเด็นของน้องแพรวเนาะ
อา อา อา
แต่พี่มั่นใจว่าไม่ได้ทำแค่ เมโสแฟต กับตัว Thermage Oligio แน่
ใช่ พอยุบแล้วเขาก็ต้องบอกว่าต้องยกด้วย
ถูกไหม อ่ะ
ยุบแล้วต้องยกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจครับ อืม
แล้วพอยกเราก็เลยตอนนั้นก็เลยดูโอ้ยเรายกมีอะไรตอนแรกอะแยกไม่ออกเลยว่าอุ้ยเครื่องแต่ละอย่างคืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปศึกษาโอเคยุบแล้วยกด้วยยกก็อาจจะมี Ulthera
อืม
Ultraformer ไฮฟู อ่ะสามอย่างนี้ใช่ไหมคะที่เป็นเรื่องยก
ถูกต้อง
สามอย่างเนี้ยแตกต่างกันยังไงคะคุณหมอ
น้องแพรวเคยทำอันไหนมาบ้างไหมจากประสบการณ์
ถ้า ก่อนหน้านี้แบบช่วงยี่สิบต้นๆนะก็เคยทำไฮฟูมาก่อนอะไรเงี้ยเคยทำแล้วก็เออเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยกอะไรตอนตอนนั้นนะคะเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ยังไม่เห็นว่าเราหย่อนตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดที่ไปทำตัวอ่า
อืม ครับ อืม ครับ
Ulthera
ครับ
Ulthera เนี่ยรู้สึกเลยว่าอันหนึ่งเลยคือเจ็บมาก
อืม หรอเจ็บมากหรอ
เจ็บมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะแต่มันรู้สึกว่าเออหน้ามันยกแต่ว่าก็มีความแบบบวมด้วยที่ที่ทำ
อืม ครับแสดงว่าไม่เคยลอง Ultraformer เนาะใช่ไหม
อย่างอย่างไม่เคยลอง
ยังไม่เคยอ่ะจากสามอย่างเนี่ย ไฮฟู Ultraformer แล้วก็ Ulthera เนี่ยต้องบอกก่อนมันเป็นชื่อแบรนด์ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับที่น้องแพรบอกมาเนาะจริงๆทั้งสามตัวคือไฮฟูหมด
เป็นไฮฟูหมด
ไฮฟูใช่เป็นไฮฟูหมดเหมือนเมื่อกี้ Thermage กับ Oligio ก็เป็น อาร์ เอฟ หมด
อ๋อ
อันนี้คือไฮฟูหมดเลยแค่แต่ละแบรนด์เนี่ยชื่อเขาแตกต่างกันออกไปแล้วก็เทคโนโลยีที่แตกต่างกันผลลัพธ์มันก็เลยต่างเท่าที่พี่ดูเนี่ยทั้งสามตัวเป็นกลุ่มยกกระชับทั้งหมดถ้าตอนนี้เนี่ยพูดถึงสามตัวนี้ก็รู้จักกันหมดอยู่แล้วแหละไฮฟู
ค่ะ
Ultraformer Ulthera เนาะแล้วจริงๆมันมีกลุ่มใหม่คือ Soft Wave
โอ้ยังไม่เคยได้ยิน
นะฮะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเออมาแบบคิดในกลุ่มวัยรุ่นที่อยากจะได้คุณภาพผิวละเอียดด้วยตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีเนาะทีนี้กลุ่มไฮฟูเนี่ยตัวไฮฟูเนี่ยมันย่อมาจาก
อา
High Intensity Focus Ultrasound คือคลื่นอัลตราซาวด์เหมือนที่เราอัลตราซาวด์ตอนคุณแม่เขาท้องอะเอาอันนั้นอะมาใส่ในตัวเทคโนโลยีนี้แล้วก็ใส่พลังงานเข้าไปไอ้พวกคลื่นเนี่ยมันก็จะไปกระแทกหน้าให้หน้ามันมีความกระชับขึ้นและกระแทกหน้าบวกความร้อนความร้อนเจอผิวหนังนึกง่ายๆเหมือนเนื้อที่เราเอาไปทำกับข้าวเนาะตอนเนื้อเนื้อหมูมันเท่านี้เวลาไปทำกับข้าวเนี่ยมันหดลง
อื ม อา
ผิวเราก็จะหดแล้วก็กระชับขึ้นไป
อ๋อ
เหมือนตอนไปเจียเนื้อแบบนั้นเลยความร้อนมันจะทำให้ผิวหนังเรามันหดลงแล้วก็กระชับขึ้นแปลว่าถ้าน้องแพรวทำกลุ่มพวกเครื่องไฮฟูเนี่ยหน้ามันก็จะมีความแบบยกแล้วก็กระชับขึ้น
อ๋อ
อ่าทีเนี้ยมันพอมันมาพูดถึงเรื่องรุ่นเนี่ยมันก็จะพูดถึงเทคโนโลยีไฮฟูก็เหมือนโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าที่เราใช้กดอย่างเดียวแล้วก็โทรออกเล่นแอปพลิเคชันไม่ได้
อ๋อ
อันนี้คือไฮฟูถามว่าโทรได้ไหมล่ะจุดประสงค์ต้องการสื่อสารนี่ต้องการยกกระชับใช่ไหมทำได้นะแต่ได้แค่นี้
อืม
ได้แค่สื่อสารไปกับเศษอันนี้ก็ได้แค่แบบผิวแน่นขึ้นจบแต่ว่าไม่รู้อาจจะอยู่ได้ไม่นาน
อา อ๋อ
เพราะว่ารุ่นเก่าเนาะถัดมาเป็น Ultraformer กับ Ulthera Ultra เอ่อ
ค่ะ
Ulthera จะมาก่อนนะครับ
อา
Ulthera จะมาก่อนเพราะว่าเป็นตัวที่พัฒนามาจากไฮฟูแบบรากเดิมอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นไฮฟูเหมือนกันที่พลังงานเสถียรขึ้นแรงขึ้นและก็มีหน้าจอเหมือนนูมีทัชสกรีน
อาเห็นอยู่เวลาคุณหมอทำเขาก็จะแบบมองหน้าจอไปด้วย
ถูกเหมือนนูมีทัชสกรีนก็สามารถ
อะไรอย่างงี้
touch ได้ว่าเออจะเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้นะแปลว่ามันจะแม่นยำกว่าสมัยก่อนเขาเชื่อเลยว่าความแม่นยำสำคัญที่สุดถ้า
ค่ะ อืม
ถ้าเครื่องแรงแต่ไม่แม่นก็ยิงไม่โดน
อ่า
แต่ถ้าเครื่องมาตรฐานแม่นก็คือยิงโดน ยิงโดนร้อยจุดเนี่ย พลังงานมาตรฐานเทียบกับยิงโดนแค่ห้าจุดพลังงานสูงเนี่ยสู้ไม่ได้ แปลว่าหนึ่งร้อยจุดแม่นๆเนี่ย work กว่า มันก็เลยทำให้ Ulthera เนี่ยได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานมากๆจนถึงตอนนี้แล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันเจ็บนะ
อืม อ่า
บางคนยิงแล้วมันเจ็บแปลว่ามันอาจจะพลังงานสูงหรือว่าแรงสำหรับบางคน แล้วก็อาจจะยิงแบบ โดนบ้างไม่โดนบ้างอะไรมันแล้วแต่แบบความแม่นยำของคุณหมอเขาด้วยแหละ
อ๋อ
แต่พี่เชื่อว่ามันได้รับผลลัพธ์ที่ดีถูกไหมกว่าไฮฟูถูกปะ
ทุดีดีดีใช่ค่ะ
ที่น้องแพรวทำใช่ไหมมันต่างเลยใช่ไหม
ใช่ ต่างอย่างไฮฟูทำมาก็ตอนนั้นก็แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันยกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
อืม
พอ Ulthera ปุ๊บเฮ้ยมันแบบเห็นเลยว่าหน้ามันยกขึ้นแบบกระชับขึ้นกรอบหน้าแบบชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บวกด้วยความแบบเจ็บขึ้น
อืม อืม ส่วนตัวเป็นคนที่ใช้เครื่องยกกระชับมาทุกรุ่นแล้วอะพี่ยังรู้สึกเลยว่า ยังไงพี่ก็ต้องเทใจไปให้ Ulthera ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยเพราะว่ามันใช้ระยะเวลานานแต่คนไข้คือ happy ทุกคนหลายคนที่บินมาจากต่างประเทศอะคือมาเพื่อทำ
อา
Ulthera ที่นี่ที่ไทยแล้วบินกลับเลยก็มี
อ๋อ
เพราะว่าเป็นเครื่องที่แบบได้รับมาตรฐานระดับโลกแล้วก็คนใช้งานแล้วมัน work จริงๆอะถ้าถามพี่ว่าทำไฮฟูทุกสามเดือนกับ
อืม
Ulthera ปีละครั้งเนี่ยพี่เก็บเงินไปทำ Ulthera ดีกว่า
อ่าอันนี้ก็คือตอบตอบคำถามเลยที่จะถามต่อเพราะว่าหลายคนอะที่แบบมาปรึกษาแพลวอย่างแบบว่าเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเออเนี่ยแกฉันน่ะ เขามันมีทั้งแบบไฮฟูมีอะไรเงี้ย
อืม
Ulthera ควรจะทำอันไหนดีแล้วแบบราคามันก็ต่างกันเงี้ยเราแต่อย่างเราเนี่ยเราก็ให้คำปรึกษาไปว่าเออเราอะทำตัว
อืม
Ulthera แล้วเราเห็นผลแต่ถึงแม้ว่าราคามันสูงอะไรอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าเอาแบบเห็นผลเลยเราเก็บเงินสักหน่อยปีนึงเพราะว่าทำปีละครั้งเนาะ
อืม อืม ครับ
อ่ะไปทำ Ulthera ไปเลยก็ดีกว่า ใช่ไหมคะอ่า
ถูกครับ ถ้าถามพี่ก็ปีละหนึ่งรอบ ถ้าเก็บงบประมาณไหวก็ลอง save up ไปทำ Ulthera ดู แต่ถ้างบประมาณไม่ถึงเนี่ย มันทำดีกว่าไม่ทำ
อ่ะก็ก็อย่างที่บอกตอนแรก
ใช่ แต่บางคนคูณแบบหกเดือนคูณสองเอาเท่า Ulthera เลย ก็คือเก็บไปทำ Ulthera เลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ แต่ส่วนตัวจะจะแนะนำว่าให้ทำตามงบประมาณเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เลือกเครื่องที่ได้มาตรฐานเพราะมันมีหลายแบรนด์แล้วแต่ Ulthera ก็คือยังเป็นแบรนด์หนึ่งในใจอยู่ที่ที่เราให้มาตรฐานเรื่องการยกกระชับเนี่ยมาหลายสิบปี มาเดี๋ยวพี่อยากจะได้แบบสรุปเลยนะว่าแบบห้าอย่างที่น้องแพรวทำในปีนี้เราชอบเกี่ยวกับพวกหัตถการความงามหรือการดูแลตัวเองเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างที่ติด top ห้าเลย
top ห้าแล้วใช่ไหมอย่างแรกที่ชอบเลยคือ Ulthera เรื่องยกกระชับสองจริงๆล่าสุดอะไปทำ Oligio มาชอบเพราะว่าไม่เจ็บ
อืม
อ่าสามเลเซอร์รักแร้
อืม
เลเซอร์รักแร้เลเซอร์ขนเพราะว่าเราแบบชอบแบบว่าเออใส่สายเดี่ยวอะไรเงี้ยพอไม่มีขนแล้วมันก็ดีสี่โบท็อกซ์รักแร้ไม่มีเหงื่อเลยดีมากแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเอ่อฟอกฟันขาวเพราะว่าเราต้องพูดแล้วก็ยิ้มตลอดไม่ได้ทำวีเนียร์นะเป็นแบบฟอกฟันอ่ะอันเนี้ยที่ชอบให้อย่างเลย
อืม ทำไมถึงถึงชอบในในแบบห้าตัวนี้ทำไมแบบเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่น้องแพรทำซ้ำใช่ไหม
ใช่สิ่งที่ทำซ้ำแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องด้วย
ทุกปีเลย
ทุกปีใช่ค่ะ
อ่าโอเคทำไมถึงเป็นห้าตัวนี้นะครับ
อ่า อย่างตัวแรกนะตัว Ulthera รู้สึกว่าชอบตรงที่เอ่อมันยกยกหน้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันมีความกระชับขึ้นดูดูรูปหน้าดีขึ้นตัว Oligio ชอบเพราะว่าถูกใจความไม่เจ็บของมันแล้วก็เอ่อพอทำไปประมาณ สองสาม วันรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันมันดูฟิบลงมันดูแบบยุบลงแก้มหายไปแล้วก็ตัวเลเซอร์จริงๆเป็นเลเซอร์ขนนะแพรทำรักแร้แล้วก็ทำบิกินี่ด้วย
อืม
ชอบพอรู้สึกว่าคือผู้หญิงอะมันการมีบางทีมันเป็นอาจจะเป็น taste ของบางคนเนาะแต่อย่างเราอย่างเงี้ยคือเราเราไม่ชอบเลยให้แบบตัวเองแบบมีขนหรืออะไรเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยอย่างรักแร้เนี่ยพอมีขนเยอะปุ๊บเนี่ยเหงื่อกลิ่นอะไรมันก็มาตลอดหรือแบบอ่ะอย่างล่าสุดก็มาทำบิกินี่คือบิกินี่ทำมาปีนึงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างผู้หญิงเนี่ยรอบเดือนมาหรืออะไรเงี้ยพอไม่มีปุ๊บอะมาทำให้แบบสบายตัวหรือจะใส่ชุดแบบไปทะลงทะเลอะไรเงี้ยก็มั่นใจ
อืม
โบท็อกซ์รักแร้ก็อย่างที่บอกแพร concern เรื่องแบบผู้หญิง concern เรื่องกลิ่นตัวมากๆเรารู้สึกว่าแพรเป็นคนที่แบบโอเคใช้เซรั่มหรือโรลออนอะไรมันก็ระดับหนึ่งนะคะเราก็รู้สึกว่าโอเคฉีดโบท็อกซ์ไปเลยโบท็อกซ์ที่รักแร้ไปเลยเฮ้ยเหงื่อไม่มีเลยแบบแห้งมากสุดท้าย
อืม
ฟันคือเรารู้สึกว่าแบบการสนทนาอย่างคุยกันไงยิ้มปุ๊บเฮ้ยถ้าฟันแบบเหลืองออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะก็รู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้ไปทำวีเนียร์เพราะว่าเคยอ่านแล้วก็ศึกษาแล้วรู้สึกว่ามันต้องมีการกอฟันหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะยังไม่สะดวกทำแล้วก็
อืม อืม
budget ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยก็เลยลองทำตัวฟอกฟันแต่ว่าเป็นฟอกกับทางคุณหมอทันตแพทย์เลยก็คือคุณหมอทำให้แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยยิ้มแล้วสีฟันดูธรรมชาติดูสวยอะไรเงี้ยก็อันนี้เป็นเป็นทั้งหมดที่ทำห้าอย่างในปีนี้เราชอบ
อืม อืม อืมแล้วถ้าเข้าปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยน้องแพรคิดว่ายังมีหัตถการไหนหรือ beauty trick แบบไหนที่หนูจะทำต่อไปในปีหน้า
ถ้าเป็นปีหน้าเนี่ยคิดว่า Ulthera กับตัว Oligio ทำต่อเพราะว่าคิดว่าจะทำทุกปีอยู่แล้วเป็นแบบหัตถการของหน้าแล้วก็เลเซอร์ขนก็ยังทำต่ออ่า
อืม
น่าจะเป็นสามอย่างนี้ที่ทำต่อ
แค่นี้นะพี่ว่าคนไปทำตามน้องแพรกันพรึบไม่มีใครไม่อยากสวยแบบนี้มั่นใจได้เลยว่าถ้าเอาแบบหัตถการที่น้องแพรชอบเนาะแล้วไปลองทำกันเองเนี่ยกลับมา
<laughs>
feedback ในคอมเมนต์ได้เลยว่าทำแล้วจึ้งทำแล้วสวยทำแล้วปัวแบบน้องแพรจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ขอบคุณน้องแพรมากๆเลยนะครับที่เข้ามาร่วมรายการให้ความรู้ด้วยเนาะแล้วก็มาแบบมาเจาะลึกในหัตถการที่เออเราทำแล้วมันเลิศมัน
ขอบคุณค่ะ
work จริงๆจาก user ที่ใช้งานจริงเนี่ยพี่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่เอาไปปฏิบัติใช้ต่อเนี่ยน่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องแพรวฝากช่องทางในการติดตามเนาะแล้วก็การแบบสนับสนุนน้องแพรวละกันต้องติดตามยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากตัวเพจของแพรด้วยนะคะเผื่อใครไปติดตามก็แพรเวฟทุกช่องทางเลยตอนนี้ก็มีทั้ง TikTok มีไอ Instagram มีเพจนะคะก็มีชื่อนี้ทุกช่องทางก็สามารถไปดูได้ไม่ได้ขายของอย่างเดียวนะคะก็มีแบบแชร์ความสวยความงามเพราะว่าเราชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ฝากด้วยนะคะใครที่แบบว่าอยากผิวสวยหรือการบำรุงจากภายในนอกจากการทำหัตถการแล้วเราก็ต้องดูแลในด้านอื่นด้วยนะจากภายในก็มีวิตามินสำหรับนูเซล่าที่ อยากให้ทุกคนไปฝากติดตามนะคะ แล้วในอนาคตก็นูเซล่าก็จะขยายอาณาจักรมีเรื่องสุขภาพ
อืม
เพราะว่าแพลเนี่ยเอ่อเมื่อก่อนก็ดูแลแต่ผิว แต่ว่าอนาคตเนี่ยก็คือมีการดูแลสุขภาพมากขึ้น เพราะเราเริ่มอายุเยอะขึ้นและก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็อยากจะให้ฝากติดตามช่องคุณหมอนะคะ เพราะว่าอย่างแพลเองอะคุยกับคุณหมอแบบตลอด คือคุณหมอให้คำแนะนำแบบที่เราเข้าใจมากๆ ถ้าใครแบบคิดว่าอยากรู้เรื่องไหนหัตถการเรื่องอื่นๆเจาะลึกอะอยากให้ฟังคุณหมอปอนเลย เพราะว่าเราได้เข้าใจมากๆเลย ก็อยากจะฝากช่องคุณหมอด้วยนะคะสำหรับรายการ Beauty Hero วันนี้นะคะ ใครที่ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอคนนี้ด้วยนะครับ
เช็คบิด ขอฝากช่อง Beauty Hero ไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นเหมือนที่น้องแพรบอกเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ไว้นะครับ ใครรอติดตามรายการ Beauty Hero ครั้งถัดไป อี พี สาม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเชิญแขกรับเชิญคนไหนมา เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายค่ะ
จบน้องแพรปิด